อ่าอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งงานประชุมวิชาการนะคะ ครบรอบ ยี่สิบห้า ปี สมาคมเภสัชกรรมชุมชนประเทศไทยนะคะ ตอนนี้จะก้าวสู่ความเป็นเลิศทางด้านบริบาลเภสัชกรรม แล้วก็ยกระดับการให้บริการดูแลสุขสุขภาพประชาชนนะคะ วันนั้นจะเป็นทั้งการประชุมวิชาการ แล้วก็การนำเสนอผลงานวิชาการนะคะ สักครู่นะคะ โรงแรมเดอะทวินทาวน์ถนนรองเมืองกรุงเทพนะคะ เอ่อวันนั้นช่วงเช้าจะมีงานประชุมวิชาการก่อนนะคะ เป็นแนวทางการใช้ โอ ไอ เอส ในร้านยานะคะ แล้วก็มีการนำเสนอผลงาน วิชาการนะคะ เป็น best practice ในร้านยานะคะ เป็นรูปแบบของ oral presentation นะคะ ก็เราจะได้รับฟังความคิดเห็นจากผู้ทรงคุณวุฒิที่เราเชิญมาในวันนั้นนะคะ แล้วก็วิชาต่อกันด้วยวิชาการเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ potent statin นะคะ แล้วก็ พี พี ไอ เมื่อจบวิชาการแล้วตอนช่วงบ่ายนะคะ บ่ายก็จะมีการนำเสนอผลงานวิชาการ ซึ่งจะเป็น best practice ในช่วงที่สอง แล้วก็เป็นรอบชิงชนะเลิศของการประกวดแผนธุรกิจนะคะ ซึ่งเราได้ประกวดรอบรองไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะคะ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ วันนั้นก็จะไปถึงรอบชิงนะคะ ซึ่งในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมจะมี สี่ แผนธุรกิจนะคะ ที่เข้ารอบชิงชนะเลิศนะคะ เอ่อ ไม่รู้มีสไลด์รายชื่อหรือเปล่า อันนี้จะเป็นหัวข้อการนำเสนอผลงาน Best Practice ในร้านยานะคะ เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของการจัดการปัญหา แล้วก็ประเมินความเหมาะสมในการใช้ยาคุมกำเนิดแบบเม็ดนะคะ ด้วยวงล้อ บี เอ็ม ไอ นะคะ อันที่สองก็จะเป็นการพัฒนารูปแบบประเมินความเสี่ยงไตเสื่อมของผู้เข้ารับบริการในร้านยานะคะ อันนี้เราจะใช้ไทย ซี เค ดี Risk Score มาประยุกต์ใช้หน้าร้านนะคะ เรื่องที่สามจะเป็นการพัฒนาแนวทางการส่งเสริมการใช้ยาสมุนไพรในร้านยานะคะ ภายใต้โครงการ Common Illness นะคะ เรื่องที่สี่จะเป็นเทคนิคการดูแลผู้ป่วยแบบเน้นผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางนะคะ ในการปรับปรุงความร่วมมือการใช้ยาและแก้ปัญหาการใช้ยาค่ะ เรื่องที่ห้านะคะ จะเป็นปัจจัยทางการตลาดที่ส่งผลต่อการเลือกใช้บริการเภสัชกรรมทางไกลนะคะ อันนี้จะเป็นผลงานของน้องนิสิตนักศึกษานะคะ ส่งเข้ามาร่วมนำเสนอในวันนั้นนะคะ เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องของการขยายรูปแบบการให้บริการร้านยารักไตนะคะ เครือข่ายอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ แล้วก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนามาตรฐานให้บริการร้านยาเพื่อการดูแลผู้สูงอายุที่ได้รับรายการยาที่ควรระวังนะคะ อันนี้จะส่งมาจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ แล้วก็มีการประเมินความเป็นไปได้ในการนำบริการตรวจหายีนแบบองค์รวมมาใช้ในร้านยานะคะ อันนี้เราจะลองประเมินความเป็นไปได้ในเชิงธุรกิจนะคะ ว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะคะ ก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของร้านยาชุมชนนะคะ การสร้างกระบวนการอัตโนมัติเพื่อรองรับการดำเนินงานนะคะ ภายใต้โครงการดูแลความเจ็บป่วยเล็กน้อยในร้านยา ซึ่งวันนี้พี่หมีอาจจะมาเล่าคร่าวๆ อาจจะเกี่ยวกับหัวข้อประมาณนี้ด้วยนะคะ มีสไลด์ถัดไปไหมคะ อันนี้จะเป็นหัวข้อวิชาการในวันนั้นนะคะ ซึ่งคุยให้ฟังไปแล้วส่วน อ่าเราก็จะมีเรื่องของ การเลือกตั้งนะคะ คณะกรรมการสมาคมเภสัชกรรมชุมชนประเทศไทยนะคะนี่จะเป็นวาระที่ สิบสอง นะคะ โดย เอ่อ ช่วงนี้เราอาจจะขอความร่วมมือสมาชิกทุกท่านในการอัปเดตที่อยู่นะคะ แล้วก็อัปเดตสถานะนะคะ เพื่อที่จะ เอ่อมีผลต่อเรื่องของการส่งใบเลือกตั้งนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ มีการเปิดรับสมัครแล้วนะคะ ก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาถึงสองกันยาค่ะ จะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งนะคะ อันนี้จะเป็นกำหนดการเลือกตั้งนะคะ โอเคแล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เรามีการเปลี่ยนเว็บไซต์นะคะ เป็น ดับเบิลยู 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 ดอท ซี แพท ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ มีการอัปเดตรูปรูปแบบของเว็บไซต์ก็เรียนเชิญสมาชิกเข้าไปใช้นะคะ